จ็บทสวดพระเทกรัตตะคาถาอาตีตังนานวาคะเมยานาปฏิกังแค่นาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ญาตตาตีตัมปาหินันตังอปัตัญจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอังละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนัญจะโยธามังตถาตถา,ตาวิปัสสติสังหิรังสังกูปังทางวิทามนุขะรูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่งอนเงน,งนไม่คอนแคลในธรรมนั้นๆได้ บุคคนนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปูกคองเถิดอัจเฉว่ากิจามาตับตังโคชัญญามรณาางสเวพึงทําความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังคารันเตนามาห้าเสนเนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปิี่หรัตต์มาตันที่ตาง,งตังเวพระเทกรตโตติสันโตจิกเตมุเติ พมโมนีผู้สงบย่อมเรียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่เจริญด้วยประการชนนี้แหละสิ 18. บแปทสวดพินหาปัตเวคขนะปาฐทะสาลาธรรมโมมหิชาลังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะาล่วงพ้นความแก่ไัไม่ได้พยาทิธรมโมมหิพญาทิงนาตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาราณะธรรมโมมหิมาราณะอนาตีตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายไปไม่ได้ สเพหิเมพิเยหิมนาเปหินานาปาโววินาภาโวเราจะเรเว้นเป็นต่างๆทั่วเราจะต้องผัดภาพจากของรักของจลใจทั้งหลายทั้งปวงกัมสโกมหิกัมทายาทักามโยนิกัมพันทุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเด่นเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริสซามีกรรมาหยานังวาภาปะกังวาตัสสะธายาทภวิสซามีเราทำการมัน ไดไว้เป็นบนญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสื่ไปไอวางอแัยเหีเพินหั่งปัจเบกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน,วนเถิด 19. บทสวดเทวตาอุโยชนาคาถา ทุขปตาจนิทุขาพยาปตตาเจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาหุนตุสเปปิปานิโนเอตตาวตาจะอมหิสัมปทางปุญญสัมปทางสัพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทาตันตุสัททายาสีรังนกขันตุสัพทาภาวนาพิทาหุนตุขชนตุเทวตาพตาสัพเพุทธาภรปตาปจเจกานจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิ สัปรโซยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาทาโยปาน,าาายนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคเรโพธทิคเรตหิงตหิง ตาธรรมะธานีนาพระวันตุปูชิตาสทิ้งกระรนเตทาวิหารมันทะเรเทราจักมัชฌานวกาจัดพิกาวสารามิการทานปฏิอุปาสกาข้ามาจักเทสานิขามาจัอิสราสปานภูตาสกิตาพระวันตุเตสาราผู้ชายเยปีจัออนทัมภาวะสังเททัชชาตาทวปปปาติกาเนียญนิกังธรรมาวรังปฏิจจเตศเพปปิทุกัสสกรุตุสังหยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะ ขราจะภูขราสร้างโคหุถูกสมะโควอทธายาจิหิตายาตาอัมเหรคตุสัทธรรมโัสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามาธรรมีอริยาปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพปฏิทานาคาถาอันธรมยปฏิทานาคาทาโยปนามาเซ ปุญญาสิธานิกตาสายานัญญิกตานิเมเตสันจะภาคิโนหุตุสัตตานันตาประมาณกาเยปยิยาคุณวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาทโยฐิธาเมจารยาทิทฐาวาอันเยมาชตาเวนิโนสัตตาติทันติโลกสมิงเตปุมาจตุโยนิกาปันเจกัจัตัวกาลาสังสารันตาภาวะภเวยาตังเยปฏิธานเมนุโมทันตุเตสยังเยติมังนาปชานติเทวาเตสังนิเวทยุง มาัยาธินาณนปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตาสัทาหุตวอเวราสุขชีวิโนเขมมกปะทันจัปะโปงตุเตส้าซ้าสีจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทําแล้วคือจนเหล่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาขข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกระตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแล่ขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลพภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้า,าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้นขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุเกินโมทนาบนทั้งหลายที่ข้าพเจ้า,าให้แล้วขอสัตว์ต้องพงทงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดความาวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งศัจจิทธิ์ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสะเทยายบทสดมนรพสดพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอ,อความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าผ่อนตนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเจ้าบรดาทั้งหลายโปรดอนมโมทนาในการสวดสะเยายมนมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว ปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและพระถุมงคลภาคกิ่งไปร,รีพิ่าโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดประวันนิเวศวิหารตลอดจนวัดถุมงคลทั้งหลายที่3ส,สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริยและคำคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิด